ก็ทนไม่ไหวแล้วครับ อยากหายอย่างเดียวครับ ปวดจากบั้นเอวร้าวลงขามีชาปลายเท้าครับ ผมเดินเยอะครับ แล้วก็มียกของหนักปนไปด้วยครับ เดินได้ไม่ถึง 50 เมตรอะครับ ต้องกลับมานอนแล้วครับ แล้วนอนก็ลำบากครับ ไม่รู้จะท่าไหนดีอะ นั่งก็ปวด เดินก็ปวด นอนก็ปวด ทรมานมาก นอนร้องไห้อะครับ ผมก็ถาม คนรู้จักหรืออะไรว่ามีหมอที่ไหนอะไรยังไงอะครับ ไปเยอะครับ ไปเยอะ หมดเยอะเหมือนกัน มันบางวันมันก็ดีขึ้นวันสองเอาเหมือนเดิมอีก บางทีก็หนักกว่าเดิมอะครับเจ๊ไม่ใช่แล้วครับอย่างนี้ ไม่ถูกจุดนะครับ มีคนแนะนำเขาไปผ่ามาแล้วหาย หาข้อมูลมาเรื่อยๆครับ ในระหว่างที่เรานอน ทำงานไม่ได้ ก็ ตรงที่กับเขาบอกว่า อันดับหนึ่งครับ ผมว่าต้องมีทางออกแบบวันนี้ครับ พอตื่นมาแล้วเราคิดอย่างเดียวว่า เอ๊ะ จะปวดเหมือนเดิมหรือเปล่า มันจะเจ็บเหมือนเดิมไหมเนาะผมคิดอย่างเดียว ที่ลุกไปห้องน้ำ ผลสุดท้ายมันไม่เหมือนเดิมมันปกติเหมือนที่ก่อนที่เราจะเป็นขาผม มันไม่ปวดแล้วครับ ไม่เหมือนตอนที่ขึ้นเตียงอะครับ ขอบคุณหมอมากครับ ขอบคุณ
โรงพยาบาล S Spine and Nerve S Spine Spine Expert.